อันนี้นะครับพาเจ๊มาเดินตากแดดนะครับ เจ๊มาเดินชมที่ถมนะครับ อันนี้เน้นบ่อปลาอย่างเดียวเจ๊นะครับ ตอนนี้กำลังถมที่อยู่นะครับ นี่เลย นี่ครับนี่เลย นะครับสองที่นะครับ สองที่สองที่สองที่ กำลังถมกันอยู่ อันนี้ที่ทำที่ วิทน้ำ ปลา ไม่ตายแล้ว รอดแล้ว หรือว่ามันตายหมดแล้ว รอดแล้วนะครับรอดแล้ว น้ำมันมีออกซิเจนน่ะเงี้ย เห็นไหมไม่ตายแล้วเห็นไหม เอาเครื่องมาปั่นน้ำนะครับ นี่ไม่ต้องใช้ไฟนะครับ ไฟฟรี นี่แผงหนึ่งอยู่ 2,900 พี่ว่า ใช่ไหมเห็นไหมอยู่ไทยวัสดุ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ 2,900 ซื้อทีเดียว นี่มีอายุ 25 ปีนะ 2,900 ใช้ทีเดียว นะครับนี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะ ผมที่อยู่ครับมาดูที่นะครับ นะเอาความรู้ไก่ไปด้วยสัก เอาความรู้ไก่ไปด้วยสัก อย่างไหมนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ มา เอาสักอย่างหนึ่งนะครับ นะ FC มีคำถามจาก FC นะครับนะตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ บอกว่า นะเวลา เราไปเปรียบไก่เนี่ยนะครับ เราจะเอาสูงกว่าหรือเอาต่ำกว่าดี นะครับ หรือเราจะเอาแบบ นะ สูงกว่าหรือต่ำกว่าดีหรือ เอาแบบไหนดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นไก่พม่า นะครับไก่พม่าตีพม่านะครับ นะ มาเอาความรู้เรื่องไก่สักหน่อยนะครับ เสริมเติมไปนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าพม่าตีพม่านะครับ ให้มองที่ว่า ยังไงก็ได้ให้เราดูว่าไก่เราจะไวกว่าเขา ไก่พม่าตีพม่ามันชิงเร็วกัน ไม่ได้พูดถึงความแม่นความอะไรนะอันนี้ท่านคัดมานะครับ การเลี้ยงการอะไรคัดมา แต่ว่าความไวกว่าได้เปรียบนะครับ อาทิเช่น ถ้าเป็นไก่พม่านะสำหรับผม ผมจะเอาประเภทแบบปีกไก่หนาๆแล้วก็เราอาจจะเอาความสูงมากกว่าผิวนะครับผมนะฮะประมาณว่า ความสูงมากกว่าผิวคืออะไรนะครับ ความสูงมากกว่าผิวนะครับ คือ ไก่พม่ามันจะมีม่าง่อน พม่าง่อน ม่าไทย ม่าเชิงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เอาเป็นม่าที่แบบเขาเรียกว่าแบบพม่าจริงๆอ่ะต้นตำรับสายพันธุ์พม่าเนี่ยนะครับ น้ำหนักเท่ากันกับเขาได้นะครับ แต่เราน่าจะได้ลอยกว่านะครับ ดีอย่างนี้ดีนะครับ เพราะว่าคำว่าม่าง่อนกับพม่าแบบไม่ง่อนเนี่ย ความไวของพม่าธรรมดาเนี่ยจะไวกว่านะครับนะมันทำให้ปราดเปรียวและคล่องตัวกว่านะครับ แล้วผิวหนาๆเขาเราจะตีอยู่ไหมบางทีก็บอกว่าเขาหนากว่าเขาหนาเขาแดงนะ ดูหนาดูแดงนะดูหนาดูแดงดูกล้านนะฮะของเราเนี่ยได้สูงเขาได้หนาได้ต่ำกว่าหน่อยเราได้สูง แต่เราไม่ได้หนาอย่างเขาเราได้สูงเราได้คอยาวหน่อยนึงเราได้ปราดเปรียวได้คล่องตัวนะครับ เราจะได้ตีก่อนเขาอย่างน้อยๆก็ 2-1 เราตี2เขาตี1หรือเราตี3เขาตี1แล้วทีนี้เนี่ยแล้วผิวหนาๆเขาเราจะตีอยู่ง่ายไหมล่ะเสี่ยบางคนอ่านมองอย่างนั้นนะครับ นี่คือพม่าตีพม่านะบางคนอ่านอย่างนั้นสำหรับผมพม่าตีพม่าถ้าพม่าตีพม่าผมมองอย่างนี้ ผมอ่านเหลี่ยมนี้นะครับ ผมอ่านเหลี่ยมว่า <coughs> ผมเร็วกว่า ผม3พี่1ผม3พี่1แล้วผมตีผมไม่ได้ไปตีตรงที่มันหนาๆผมตีตา ตีหู หูตา วงแดงนะครับ เจ็บตาได้หนึ่งตาก็สุดยอดแล้วนะครับ ตีหูแล้วก็ขาเขาก็อ่อนได้ เราไวกว่าไงนะครับผมเราเอาสูงเราเอาตัวสูงกว่านิดนึง แล้วก็เอาปาดเปรียวแล้วเอาเดือยๆแหลมๆนะครับ แล้วก็เราก็คุยเรื่องเดือยให้มัน แล้วเขาจะไม่ตีเราบ้างเหรอ 3 ต่อ 1อ่ะเขาก็ตีเราแหละนะครับผมเราก็จะอยู่บ้างไหมอยู่นะครับแต่ว่าเราตีมากกว่า เราเร็วกว่าเราปราดเปรียวกว่า นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ง่อนเยอะ นะครับผมเคยเห็นพม่าที่มัน เจ้าเล่ห์ไหมครับเจ๊กเจ๊กเจ๊กเอียงเอียงเอียงตบเอียงเอียงตบเผลอแข้งหน้าอย่างเดียวด้วยซ้ำ นะครับผม แน่นอนม้าง่อนน่ะแข้งหน้าน้อยนะครับ น้อยแน่ต้องเป็นแบบไก่เบอร์แข้ง ดีๆแต่ว่าต้องจีบได้ก่อนนะค่อยได้บิน อย่างเงี้ยพอพม่าเราเร็วๆกว่าก็บินไม่ทันทักทีอย่างเงี้ยได้เปรียบครับ เนาะโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้พม่าตีพม่าเราเลือกเอาเรายังไม่ต้องง่อนให้เขาง่อนไปเลย พอผมเห็นไก่ง่อนเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นะบางคนก็บอกว่าตีไม่อยู่ง่ายหรอกเสี่ยโอ้โหอย่างนี้ผิวอย่างนี้ตีตาครับไม่ได้ตีให้อยู่ง่ายหรอก ตีตาตาหนึ่งตาสองตาสามตีไปนะครับผม นะถ้าไม่มีสองตาก็จบแล้วตีหูครับพาขาอ่อนก็ไม่มีลำมีแรงแล้ว แล้วไก่พม่าถ้าสมมติเอาง่อนเยอะๆเนี่ยความเฉื่อยความช้าอยู่ที่นั่นแหละหมดเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้บูลลี่เรื่องของพม่าง่อนนะไอ้ม่าง่อนมันก็มีดีของมันนะฮะแต่ผมไม่ได้ชอบไปในทำนองว่า พม่ามันต้องง่อนในทำนองนั้นคือพม่าตีพม่า ครับสำหรับผมไม่จำเป็นต้องง่อนพม่าตีพม่าผมจะเอาพม่าปราดเปรียวและเร็วกว่าผมจะไม่เอาตัวง่อน นะครับ ส่วนพม่าตีเชิงเนี่ยผมถึงจะเอาพม่าตัวง่อน ยังไงยังไงช้ายังไงก็เร็วกว่าเชิง นะครับพม่าเนี่ยนะครับถ้าพม่าง่อนเราถ้ามันช้ากว่าเชิงก็จบ นะครับผมมามันต้องง่อนถ้าตีกับเชิงมันต้องง่อนแต่ถ้าตีกับม้าไม่จำเป็นเอาไวไว้ก่อน นะครับผมถ้าตีกับเชิงเราง่อนได้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไวกว่าเชิงอยู่แล้ว นะครับ นะเราง่อนหน่อยสิเพราะว่าเขาจะต้องทุบเราเขาจะต้องตีตัวเราเราต้องท่าหนาหน่อย นะอย่าลืมนะถ้าว่ามาตีเชิงเนี่ยเราต้องหนาถ้ามาตีมากเหมือนกันเนี่ยเราไม่ต้องหนาหรอกเราเป็นตัวบาง นะเราเป็นตัวบางก็ได้เราเป็นตัวปาดเปรียวเราเป็นตัวชิ่งตัวเร็วเนาะโอเคนะครับสวัสดีครับ